สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้าวันนี้มาพบกับพี่ปานาอาเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้วันนี้จะบอกว่าโอ้ร้อนร้อนร้อน อ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่วันนี้กระทั่ง กระทั่งแปดนิ้วนึกนั่งนึก <laughs> แม่ค้า งง กระทั่งแปดนิ้วนะจ๊ะเอานี้แปดนิ้วทั้งหมดเลยมีค่าจัดส่งที่เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ อ่าเมาเมาใส่ได้ซองกระทั่งหนึ่งหลังอะค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะโอเคเนาะเข้าใจกันนะจ๊ะ ป้าอ้อยต้องกราบขอโทษ พี่น้องทุกคนด้วยนะจ๊ะถ้าเกิด เอ่อการส่งล่าช้าไป เพราะว่า มันเยอะ <laughs> แพ็คคนเดียวจ้ะแพ็คคนเดียวเนาะจากป้าอ้อยเคยทำวันแล้วแบบสี่ลังสี่ลังห้าลังตอนนี้ก็เป็นหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดป้าอ้อยก็ตื่นแต่เช้าแพ็ค แล้วรถเข้ามารับไวไงจ๊ะอืมแต่ก็ได้ทุกคนจ้ะไม่ต้องกังวลป้าอ้อยทำให้ทุกคนจ้ะป้าอ้อยส่งมานานแล้วทำมาจากสามสามปีแล้ว ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะสำหรับลูกค้าใหม่ แต่ลูกค้าเก่าไม่มีใครนั้นหรอกเพื่อลูกค้าใหม่ไม่ไว้ใจบอกไว้ก่อน <laughs> ส่งให้แล้วบางที อืมไปรษณีย์ไปรษณีย์ถ้าเกิดว่าขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเลขสอง เลขเจ็ด ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงจะมันจะกายจะไกลถ้าเกิดเลขหลังจากนี้ก็จะประมาณสามวันเพราะป้าอ้อยส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส จะรับรองจะไม่ต้องกังวลเนาะ มาเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยจะมาแต่บางทีช่วงเนี้ยอาจจะล่าช้าเพราะว่าเพราะว่าแต่ละที่น้ำท่วมแต่ละที่เนี่ยเข้าไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตรงนั้นด้วยนะจ๊ะ อืม ช่วยไอ้นี่เออให้เข้าใจแบบคนส่งอ่ะคนส่งเข้าบางทีอาจจะแบบ มันอาจจะติดหนทางแบบนั้นเนาะขนาดป้าอ้อยสร้างข้องไปสร้างแต่วันจันทร์วันนี้วันพฤหัสจะมาไม่ถึงเลย <laughs> เรื่องมันแล้วมาใบใบไม้ เออไม่ใช่ว่าลูกค้าเป็นกังวลหรอกแม่ค้าเองก็สั่งแม่ค้าก็กังวลเหมือนกัน <laughs> มาสงสัยเลือดแต่ใบใบแห้งใส่เลือดแต่หัวต้องผ้าหรือมันมีหัวบ้างก็ไม่รู้ <laughs> อาจ๊ะมาเรามาค่ายกันแล้วจ๊ะเรามาเริ่มจากกระถางที่หนึ่ง วันนี้เราจะมีกระถางแปดนิ้ว ออยจะบอกก่อนนะจ๊ะพี่ปานาอาบอนซี่วันนี้ก็คือบอนซี่ที่ บ้านๆบอนซี่โบราณที่เราค่ายกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แหละแล้วมันก็ยุบไปนะจ๊ะมันก็ยุบไปบางหัวมันก็จะจะเดี๋ยวป้าอ้อยลือไว้เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้ยิบแล้ว ว่าจะเอามาก็เดินอีแหละแต่เต้มาเลยมาถึงก็ทำคลิปเลย เดี๋ยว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพราะว่าป้าอ้อยทำ จะบอกให้พี่ป้านะอาฟังไงเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจบางคนเข้าใจ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจแม่ขานี่ป้าอ้อยรื้อมา คือชุดนี้คืออะไรนางรักสดเทวีเป็นบอนซี่ที่ที่ช่วยบอนซี่เก้าเนาะแล้วมันก็แก้แล้วอะเนี่ยทรงใบจะแก้แล้วนี่เนี่ยดูใบยาวๆย้ายใหญ่ให้ป่ะจ๊ะ แล้วเนี่ยป้าอ้อยจะให้ดูหัวป้าอ้อยรื้อมาอันนี้เข้า เข้าออกดอกแล้วนะจ๊ะเนี่ยดูหัวเห็นปะเพื่อนๆเห็นไหม มันจะย่นย่นนั้นๆเนี่ยเห็นปะ มันก็จะเริ่มเน่าถ้าเกิดเราไม่ดูแลมันนี่ป้าอ้อยเอาไปตั้งไว้ไม่รดน้ำเลยนะประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะจ๊ะนี่ก็ออกมาให้แบบนี้ให้ดู นี่เห็นปะจ๊ะเห็นปะ เนี่ยให้ดูทรงเนี่ยมันดูเหมือนถ้าเกิดใครไม่นั้นก็อาจจะว่าถ้าเกิดใครที่ใจแคบหน่อยพูดง่ายๆโอ้ยแม่ขาป้าจอมไม่ได้ป้านะจ๊ะมันเป็นแบบนี้เองนะให้ดูก่อนแต่ถ้าเกิดใครที่ใจกว้างและเข้าใจก็จะรู้แล้วก็นี่อันนี้คือยังไม่เน่าอันนี้ก็ออกดอกแล้วนะจ๊ะเนี่ยออกดอกแล้วป้าอ้อยก็เลยจะเอามาผ้าทำจำนวนเนี่ยเพิ่งรื้อมา ป้าอ้อยก็เอาไว้ ทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์ไม่ได้รดน้ำเลยเนี่ยแหละเพื่อให้เข้าเป็นแบบนี้แหละเนี่ยถ้าเรารู้ <laughs> แล้วบอนซี่ของป้าอ้อยที่เอามาวันนี้ก็คือจะเป็นบอนซี่มีหัวประมาณอย่างนี้แต่ไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้นะเพราะวันนี้มันก็เป็นอันหัวใหญ่นี่ก็สองปีแล้วจ้ะอันนี้ก็เป็นแบบว่าต้นเล็กๆที่แบบป้าอ้อยเอฟมานี่แหละแล้วเพื่อนๆไม่ซื้อมันก็ยุบยุบแล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วมันก็จะยุบอีกป้าอ้อยก็เลยเอามาจัดการซะเนาะเนี่ยมันจะเป็นบอนบอนซี่ที่หัวมีจะประมาณอย่างนี้มันอาจจะมีย่นย่นให้ไปบ้างบางอันก็เต็มหัวบ้างป้าอ้อยเอามารวมกันในกระถางกระถางนี้คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ชิ้นผ้าแล้วโผล่มาแล้วมารวมอ่ะเออเป็นบอนซี่ที่ยุบ มีหัว แล้วก็เอามารวมกันเข้าใจนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปแยกเป็นอะไรนอกได้ป้าอ้อยว่าทำได้เนาะอันนี้เนาะมาแต่ป้าอ้อยไม่ได้นั่นนะไม่ได้ทำเอง เอฟเข้ามา เอฟ พี่คนนี้มาส่วนกันประจำให้เขาทำแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดมันเยอะนะก็เอารวมมาเป็นกระถางเดียวเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ป้าอ้อยก็ เอฟ เข้ามาเขาก็เลยทำให้ไงเนาะอ่ามากระถางที่หนึ่งคือลนพักจะลนพักกระถางนี้มีหนึ่งสองสามมีสี่ต้นลนพักสี่ต้นป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะลนพัก สี่ต้นนะหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ไม่รวมส่งนะจ๊ะลนพัก มีป้ายมั้งไหมเนี่ยลนพักเนี่ยไม่มี ไม่มีเขียนไม่ ลนพัก สองร้อยห้าสิบจ้ะ โดนน้ำจนได้เลย ว่าจะมาให้โดน สองร้อยห้าโอ้ สองร้อยห้าสิบ ลนพักสองร้อยห้าสิบ กระถางแปดนิ้วนะจ๊ะวันนี้เราจะมีแปดนิ้วทางนั้นเลยนะจ๊ะนี่ให้มันดูใบสีใบแกล้งๆทางนั้นเลยลนพักกระถางที่หนึ่ง ต่อไปกระถางที่สอง กระถางที่สองนี้มีนามว่า อะไรอ่ะบางใหญ่จ้ะ บางใหญ่นี่ก็เนี่ย อันนี้ อันนี้บอนนี้เลี้ยงแล้วมีลูกแล้วนะ ให้ป่ะเนี้ยมันมีลูกอันนี้เป็นต้นเดียวต้นใหญ่นะจ๊ะนี่ก็มีลูกแล้วด้วยนี่เห็นปะ ให้ดูให้ดู แล้วเนี่ยลูกอยู่นี้เลยนะเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันจ้ะนี่เห็นปะจ๊ะอันนี้มีต้นเดียวแล้วก็มีลูกนี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ไฟกระพริบอันนี้เลี้ยงมานานไม่ใช่ยุบนะจ๊ะ เข้าโตอยู่แบบนี้แหละเลี้ยงจากเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนจากหกนิ้วมาใส่แปดนิ้วแล้วเขาก็มีลูก ต้นนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ต้นนี้ก็คือพระยามนอันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะซ่องต้น แยกนอกมาจากกอแม้ซ่องต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ ซ่องร้อย พญามนข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบอ่ะ วันนั้นค่ายซ่องร้อยห้าสิบวันนี้ค่ายซ่องร้อยยี่สิบ เพื่อจะไป <laughs> ไม่ไปก็เลี้ยงต่อให้ใบใหญ่ๆ นี่พญามนซ่องร้อยยี่สิบบาทจะมีซ่องต้นนะ ต่อไปต้นนี้ โอ้ต้นนี้ไม่มีป้ายอะชื่ออะไรอะ เนี่ย มันไม่มีป้ายชื่อแต่มันเป็นบอนด่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าอ้อยโทรถามพี่เขาก่อนเนาะ อันนี้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยค่ายอันนี้พอพรุ่งนี้มีอีก ต้นนี้กระถางนี้คือมนสวรรค์จะ มนสวรรค์นี้ก็คือชิ้นผ้าของป้าอ้อยเองมีทั้งหมดสี่ต้นในหนึ่งกระถางเพื่อนๆมนสวรรค์นี่สี่ต้นนะจ๊ะมนสวรรค์แล้วก็หน้าชัดแบบนี้เนาะ กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทจ้ะมนสวรรค์มีสี่ต้นเท่ากับต้นละห้าสิบบาทเพื่อน มนสวรรค์ ต้องร้อย ประกาศก็ไม่ค่อยจะติด ซ่องร้อยมีซี่ต้นนะจ๊ะในนี้ ซ่องร้อยบาทมนสวรรค์นี่ กระถางแปดนิ้วนะจ๊ะ ต่อไป ต้นนี้ โอ้อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อพลอยชมพูเพื่อนๆ พลอยชมพูเนาะ อันนี้เป็นต้นเดียวแต่มีลูกเต็มเลยอันนี้อันนี้ยุบแล้วเพิ่งโพ่นะจ๊ะแล้วก็ผ่านลูกเต้ามาเต็มแบบนี้เลย พลอยชมพูมันจะมีเม็ดสีชมพูใบเลื่อมๆเงาๆอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ พลอยชมพูกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาทโอ้สวยดีเหมือนกันเนาะ เพิ่งสังเกตนี้ ไม่เคยมีกับข้าวจ้ะแบบนี้ พลอยชมพู พลอยชมพู ซ่องร้อยซ่องร้อยสามสิบบาท มีลูกอันนี้คือกอธรรมชาตินะจ๊ะอันนี้ไม่ได้รวมกอเนาะอันนี้กอธรรมชาตินี่ดูลูกลูกลูกมีหนึ่ง มีหนึ่งมีสองมีสามลูกมีสี่ต้นจ้ะนี่ลูกเพิ่งงอกอันนี้บอนยุบแล้วเพิ่งโพ่พอโพ่ก็เอาลูกมาด้วยนะจ๊ะพลอยชมพูซ่องร้อยสามสิบบาท ต่อไป อึ๊บ ต่อไปมีนามว่า พระยาพานทอง ไม่ใช่ถาพันตานะจ๊ะอันนี้พระยาพานทองนะจ๊ะนี่ให้ดู พระยาพานทองบอนเก้านะจ๊ะพระยาพานทองอันนี้มีซ่องต้นเพื่อนๆ ซ่องต้นปออ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทพระยาพานทองกระทั่ง ทางยี่สิบนิ้ว <laughs> กระทั่งกระทั่งกี่นิ้วอะกระทั่งแปดนิ้ว พูดไปเรื่อยเลย ซ่องร้อยบาทพระยาพานทอง กระทั่งแปดนิ้วนะจ๊ะ ซ่องร้อยบาทมีซ่องต้น ต้นใหญ่ไฟกระพริบจะไม่ต้องกังวลเนาะพระยาพานทอง ใครไม่มีก็เอาไปสะสม ต่อไปต้นนี้ ภูเทาเฝ้าเรือน อันนี้จะเป็นหัวธรรมชาติหรือเปล่าอันนี้มีซ่องต้นมีลูกด้วยจ้ะมีลูกเล็กหนึ่งต้น ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ข้อจับหน่อยไหมยากจับ <coughs> ขอโทษจ้ะขอโทษทนไม่ได้ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผู้เฒ่าเฝ้าเรือนแต่ละบ้านน้ำไม่เหมือนกันเลยเนาะเราเอฟกันมาเนาะเพื่อนๆเนาะเอาเพื่อนนะได้มาในนามผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะจ๊ะมีซ่องต้นมีหนึ่งลูกอันนี้ข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาทเพื่อนๆมีซ่องต้นมีซ่องมีซ่องต้นแม่หนึ่งต้นลูก ข้อที่ซ่องร้อย เดี๋ยวปลายเข้าก็โอ้โหลบแล้วลบอีกเดี๋ยวปออ้อยเครียดใช่ไหม ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ผู้เฒ่า เฝ้าเรือน ซ่องร้อยซ่องร้อยยี่สิบ ซ่องร้อยยี่สิบนะจ๊ะมีซ่องต้น ซ่องต้นแม่หนึ่งต้นลูกซ่องร้อยยี่สิบบาทผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ต่อไป พระราม มีแต่พระรามนะพระลักษณ์ไม่มีนะจ๊ะพระรามนี่ก็มีซ่องต้นแม่ใหญ่ๆเลยพระรามพระรามก็ข้อที่ซ่องร้อย พระรามซ่องต้นนี่ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยซ่องร้อยซ่องร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆไม่ได้พระรามนี่สวยต้นใหญ่ ใครก็ช่างชอบ ซ่องร้อยป้าอ้อยอยากจะเลี้ยงให้มันเป็นกะละมังอะพระราม พระรามนะจ๊ะพระรามซ่องร้อยอ้าวเราเขียนทำไมซ่องร้อยบอกซ่องร้อยห้าสิบเขียนซ่องร้อยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ซ่องร้อยห้าสิบบาทพระรามมีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถาง ซ่องร้อยห้าสิบบาท นี่พระราม นางสีดาไม่มีพระลักษณ์ไม่มีพระลักษณ์อืมตอนนั้นพระลักษณ์เยอะพระรามไม่มีความบอกอ้อยตอนนี้พระรามเยอะพระลักษณ์ไม่มี พระลักษณ์ไม่มีอันนี้ไปก้อนพระยาพันวังพระยาพันวังมีซ่ามต้นเลยนะจ๊ะในหนึ่งกระถาง กระถางแปดเด้อกระถางแปดพระยาพันวังป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยหกสิบบาท ซ่องร้อยหกสิบบาทพระยาพันวังสวย สวยเก่าเอ้าความสวยค่ายที่ความสวยนะถ้าจะโบราณก็จะสวยอ่ะไม่ได้เลย นี่พันวังซ่องร้อยเมื่อกี้บอกกี่บาทซ่องร้อยหกสิบบาทพระยาพันวัง อุ๊ย <coughs> ดึงไม่ขึ้น เดี๋ยวก่อน มันนะ ต้นนี้ป๊าดติโทเดี๋ยวก่อนนะ นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้า ห้าต้นอันนี้มีนามว่านางยักษ์ สุ นางยักษ์สุชัด วิชุดาอือพูด แต่ละเรื่องนี่ มันไม่ป้ายเลยหรือว่ามันยังไงหรือมันส่งนางยักษ์สุชาดาหรือวิชุดาเขามียังไง แม้มันชื่ออะไรวะ ยักษ์อะไรวะ ยักษ์วิชุ <laughs> นางยักษ์วิชุดาเพื่อนๆมีทั้งหมดนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าห้าต้น นี่มันเริ่มป้ายมาแล้วนะจ๊ะป้ายมีนอนกินหนึ่งใบ แต่รู้ป้ายป้ายชมพูไปแป้มาเลยทั้งสองใบเนี่ยอ่ะให้ดูยักษ์วิชุดากระทั่งนี้มีทั้งหมดหกต้น ร้อยข้อที่ หกต้นนี่ข้อที่สามร้อยบาทยักษ์วิชุดา ยักษ์วิชุดา สามร้อยบาทมีทั้งหมดหกต้น สามร้อยบาทนะจ๊ะ นะหัวนางรักสดไม่ได้ค่ายนะเอามาให้ดูเฉยๆว่าบอนซี่แล้วหัวมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ ต่อไป เพชรพันล้านโอ้เพชรพันล้านมีหนึ่งมีสองมีสามสี่ต้น หนึ่งกระถางนี่กระถางแบบนี้กัดซี่อย่างนี้เพชรพันล้านกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆเพชรพันล้าน เพชรพันล้าน สองร้อยห้าสิบ วันนี้เรามาเจอกันในกระถางแปดนิ้วนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบนับสามนับสี่สี่ต้นแล้วมีห้าต้นเล็ก มีต้นเล็กหนึ่งต้นเป็นห้าต้นนะจ๊ะเพชรพันล้านต้นเล็กไม่รู้รู้ไข่แต่มันอยู่ในนี้แหละทั้งหมด ต่อไปอะไร ทศกัณฐ์นับหนึ่งนับสองนับสาม ทศกัณฐ์มีสามต้นในหนึ่งกระถางจะทศกัณฐ์ทศกัณฐ์สามต้นนี้อ่าน้าสวยๆแบบนี้แล้วบอยก็ข้อที่สองร้อยแปดสิบบาททศกัณฐ์ รักที่สุดคือทศกัณฐ์ สวยอ่ะชอบอ่ะ บอนซี่ตัวไหนก็ไม่สวยเท่าทศกัณฐ์นะสำหรับบอยชอบจัดทศกัณฐ์ยักษ์ตีชดามหาเทพนี่ควันใจนี่นะจ๊ะทศกัณฐ์สองร้อยแปดสิบจะมีสามต้นในหนึ่งกระถาง ทศกัณฐ์ไปแล้วเราก็จะต้องพาเข้ามาอีกขัดสมาธิ ขัดสมาธินี่หัวใหญ่ๆทั้งหมดนะมีทั้งหมดสี่ต้นในหนึ่งกระถาง ขัดสมาธิรูปร่างมันเป็นอย่างนี้นะแต่พอแก้แล้วยุบ แล้วพอไม่จะเป็นสีชมพูนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ ขัดสมาธิสี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทขัดสมาธิ สองร้อยห้าสิบบาทเลี้ยงยังไม่แก้เลี้ยงยังไม่นะแต่นี่ยุบแล้วก็โพ่แล้วนะยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ยังเขายังไม่ยังไม่เปิดนาซ้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเขาจะเปิดนาซ้วยสองร้อยห้าสิบบาท มีซี่ต้นแม่ แม่ทางนั้น ต่อไปซุ่นถอนผู้ซุ่นถอนผู้โวห้างมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ต้น สี่ต้นในหนึ่งกระถางเพื่อนๆซุ่นถอนผู้นี่อาจจะมีใบเรื่องตองอ่อนน้อยเนาะเพื่อนๆเพราะว่าซี่ แดดเดิดแซงที่บ้านเขาอาจจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ก็เนี่ยกัดลายทุกอัน เป็นบอนชาวบ้านเลยหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นจะในหนึ่งกระถางเพื่อนๆสี่ต้นนี้ซุ่นถอนผู้บออยข้อที่สองร้อยสามสิบบาท สองร้อยสามสิบบาท แต่ละที่ก็อากาศ น้ำ ดินไม่เหมือนกันจะสองร้อยสามสิบดินเขาอาจจะเป็นอะไรนะมีกรดเยอะหรืออะไรเยอะซี่เขาก็เลยออกจะเป็นโอ้ซี่เรื่อง <laughs> เออมันไม่เคี้ยวอี้อี้เมื่อพ่อป้าอ้อยนะซี่มันไม่ค่อยชัด เพื่อนๆไปเลี้ยงที่ป้านาอาไปเลี้ยง ไลซี่เอ้าเดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็สวย อันนี้ซี่พนมรุ้งต้นแม่ต้นลูกมีซ่องต้นเพื่อนๆซี่พนมรุ้ง ดึงได้ไหมอันเนี้ยนะมันเรื่องดึงต้องไปเสียดายมัน ต้องต้นแม่ต้นใหญ่นี่เห็นปะเนี่ยต้นนี้ซี่สวย ซี่พนมรุ้งคู่นี้ กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาทสวยมากสวยจริงสวยจัง กระมังตั้งดี สองร้อยแปดสิบ ซี่พนมซี่ <coughs> ขอโทษซี่พนมรุ้งให้ดูเทียบ จะยาวไปไหนใบใช่ไหม เหลียวแล่มให้ดูนะซี่พนมรุ้งสองร้อยแปดสิบบาทต้นไหนที่ไม่ค่อยเคยเห็นก็จะให้ดูชัดๆต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่าใกล้เดชาไม่ใช่ <laughs> เจ้าจักรพรรดิขอโทษ ซ่องต้นใหญ่ซ่องต้นใหญ่นี่ป้าย ป้ายใบเดียว ป้ายซ่องใบ อันนี้จริงป้ายทุกใบแหละเพื่อนๆแต่ซี่ของเขา <laughs> บอนเข้าใบมันเป็นซี่เรื่องวะ ขอโทษทีไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นจะเข้าซ่องต้นใหญ่เลยนะซ่องต้นใหญ่แม่เลยเจ้าจักรพรรดิข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาทใบเท่าโอ้ใบเท่านะ เจ้าจักรพรรดิซ่องร้อยสามสิบ มันด่างทุกใบเลยนะแต่มันซี่เรื่องเลยแลดูไม่ออกซ่องร้อยสามสิบนี่แทนที่จะขายได้ซ่องร้อยห้าสิบลดให้ยี่สิบค้าที่ว่ามันเรื่องเพื่อนๆมันด่างจริงๆมันด่างทุกใบเลยบอกให้ดูแล้วนี่นี่ก็ด่างมันเรื่อง แล้วใบตัวจริงมันก็เรื่องใช่ป่ะเนี่ยมันด่างจริงนะจ๊ะมันชัดนะ ซ่องต้นซ่องร้อยสามสิบ ต่อไป อึ๊บ นี่จะให้ดูเรือนร่วงค่ะ <laughs> ตองอ้อนตองอ้อนมันเลือนล่วงป้าอ้อยบอกแล้วเลือนล่วงสวยมากใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะถึงมันจะใบซี่ตองอ้อนนี่ป้าอ้อยจะให้ดูซี่จริงซี่ชัดแล้วนี่เรือนร่วงแล้วจะกัดได้อีกนะป้าอ้อยบอกแล้วว่าเรือนร่วงอะมันจะใหญ่ นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าห้าต้นกระทั่งนี้เรือนร่วงป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทเพื่อนๆ ใครไม่รับไม่เป็นไรนะพลาดเลยแต่ป้าอ้อยชอบไปมาที่ยุบหัวแล้วเพิ่งโพดนะจ๊ะสวยนะจ๊ะเรือนร่วง เรือนร่วง สามร้อยบาทจ้ะ นี่ ใครไม่มีเอาไปสะสมเรือนร่วงสามร้อยบาทมีซี่ตองอ่อนด้วยเห็นปะจ๊ะนี่กัตซี่มาแล้วสวยๆและต้น ยังยังไม่สุดท้าย อึ๊บ อันนี้ใกล้ราชาวดี เนี่ยกัดซี่มาแบบเนี้ยอย่างเงี้ยด้านด้าน ใบด้านด้านด่างๆนี่กัดเอามาอย่างนี้นี่เห็นปะเพิ่งจะกัดประมาณนี้ใกล้ราชาวดีมีซ่องต้นแม่หนึ่งต้นลูกข้อที่ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆใกล้ราชาวดี ยังกัดไม่เต็มที่นะจ๊ะกัดได้อีกนะยังกัดซี่ได้อีก ใกล้ราชาวดี ซ่องร้อยบาท ต้นใหญ่นี่ต้องต้อหลังนะเนี่ย ค่ายซ่องร้อยนะละใช้หลังซ่องลูกเลยนะต้อห่ออีก ห่ออีกลูกหนึ่งใช้สามลูกถึงสี่ลูกเลยเดี๋ยวนี้ อึ๊บเดี๋ยวก่อน ต่อไปต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายก็คือเทวกรรมลังหลักจะพี่ป้านาอาจ้าแต่ท่านป้ายน้อยเห็นไหมเห็นที่ใบเขี้ยวเนี่ยไหม ป้ายน้อยเดียวแต่กัดซี่โอ้โหพระเจ้าประคุณเอ้ยซ่องต้นแม่หนึ่งต้นลูกเทวกรรมลังหลักข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาท เนี่ยมันก็ป้ายเชื้อป้อยพอป้อยเคยเลี้ยงถ้าเรารู้แบบเนี้ยพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาป้ายทั้งหมด จริงๆเลี้ยงมาแล้วโอ้โหแต่แต่ถึงใบไล่ฤดูอยู่นะไล่ไล่รอบเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ เทวกรรม ลังลัก อ่าซ่องร้อยสามสิบบาทนี่ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆกระทั่งแปดนิ้วมาแบ่งปันพี่ป้านานาอานะจ๊ะ ถ้าคนไหนชอบต้นไหน <coughs> ก็สามารถโทร <coughs> ขอโทษจ้ะโทรหรือ add ไลน์ห้าป้าอ้อยได้เนาะที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามหนึ่งสามสี่สามสองเบอร์นี้ป้าอ้อยจะใช้ประจำนะจ๊ะรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าไม่นอนหลับนะจ๊ะ สามารถโทรห้าได้เลยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก้าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า